สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายทองมาทุ่ง มาบอกนายามมื้อเช้าๆพี่น้อง ยายทอง มาเบิ่งแสง ตะเว็นขึ้นยามเช้าๆ ครึ้มๆหนาวพี่น้องเสียงนกกาเว้าฮ้องเอ้ยายทองมา เพิ่นมาบอกเพิ่นหุดนาให้พี่น้องนี่หุดแล้วเรียบร้อย ก็เลยมาบอกนา มาเบิ่งแสงตะเว็นกำลังขึ้นยามเช้าๆพี่น้อง เสียงนกกาเว้าฮ้องเว้าก็เว้าอยู่พี่น้อง ชมบรรยากาศยาม มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมัน เป็นครึ้มๆแสงตะเว็นกำลังขึ้น ยามมื้อเช้านกกาเว้าฮ้องกาเว้ากาเว้าพี่น้อง6 โมงแล้วพี่น้องยายทองอยู่นานี่ประมาณ6 โมงเช้ายายทองมาบอกนาแต่เช้าพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นหุดนาให้ อันนั้น ผู้หุดนาก็ซื่อซื่อ ซื่อโพดซื่อเหลือ อันมันแก่นพี่น้องเพิ่นหุดบ่เข้าเนาะมันแก่น ต้องพาเบิ่ง เพิ่นเผาแล้วเพิ่นหุดมันแก่นมันลาม มันห้าม อัน ยายทองบ่ได้ปล่อยน้ำลงมันก็เลยหุดยากมันแก่นแรง เลยสิ แสงตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง ยามอากาศดินก็แก่นแก่น อันเพิ่นก็สิไถบ่เข้าละพี่น้อง ยายทองมาอันบอกนาเพิ่น ตัวนี้บ่ทันได้เผา สงสัยสิต้องไปบอกเพิ่นใหม่ อยู่นี่เพิ่นเผา บอกเพิ่นเผาเพิ่นก็เผาเพิ่นเผาแล้วเพิ่นก็ไถให้พร้อมนะรถไถอยู่บ้านยายทองนี่ คือบอกเพิ่นเผาเพิ่นก็ไถเผาให้เพิ่นก็ไถให้ รถไถนาซุมื้อนี้ ง่าย เพิ่นไถให้เพิ่นปั่นให้เพิ่นเฮ็ดหยังให้เพิ่นก็หว่านให้ได้พี่น้อง เบิ่งแสงตะเว็นโอ้ย กำลังขึ้น บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง เย็นเย็นเย็น อากาศเย็นเย็น เสียงอีกาฮ้องยามเช้าๆ กากาโอ้ยพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศเช้าๆนำกันเด้อพี่น้อง ฟังเสียง นกกาเว้ามันฮ้อง มื้อนี้ก็สิครึ้มๆคือสิหนาว ขี้ฝ้าก็หลายหลายพี่น้องมื้อนี้ อากาศดี หนาวก็หนาวเย็นบ่แรงพี่น้อง แสงตะเว็นกำลังขึ้นยายทองนั่งเบิ่งแสงตะเว็นยามเช้าๆ พาพี่พาน้องมานั่งชมทุ่ง ชมต่อเฟืองซั้นแหล้วเพิ่น บรรยากาศดี เสียงไก่ฮ้องขัน คือ อันนั้นบ้านเพิ่นเปิดน้ำคลองนะเพิ่นมาอยู่เลาะฝั่งมูลเลาะคลองเพิ่นเลาะเขื่องเพิ่น เสียงเพิ่นเลี้ยงไก่ เบิ่งแสงตะเว็นกำลังโผล่6 โมง นายายทองติดถนนคอนกรีตนี่ล่ะพี่น้อง นาน้องสาวเพิ่นก็ไถหมดแล้ว หกหกบ่เผา เผาบ่ได้เด้มันหก 6 โมง ยายทอง ปลูกต้นยูคา รถเพิ่นสิไปไถนา รถไถนาเพิ่น ก็เผาตอเฟืองเผาอันนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นเผามาหมดเพิ่นไถมาหมดแล้ว ถ่ายชัดๆพี่น้อง ยายทองก็มาถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้อง เอาละพี่น้องส่ำนี้ละเนาะ บ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า